You อะ
เอาบอกพี่เจมไว้ต่อปีหน้า
Scary scary scary
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแปลให้เดี๋ยวแปลให้
You
อืม
ghost
อืม
กลัว
กลัวมากกว่าไหม
ผมกลัวผีนะ กามินนั่นแหละ
แน็กกลัวอื
<laughs> You?
ม อืม fear ghost ตรงนี้ fear กามินนี่ แน็กบอก แล้วเมื่อกี้ second กลัว he say he no fear he no fear
จริง You
นี่จะบอกไม่กลัวไม่กลัว
ชาลีจริงจริง coming กว่า
อืม no
กลัวกามิน
Yesterday, yesterday, Charlie, Charlie,
ว่าไง
uh, Charlie, mm, see me. Just, just see. Why, why, what do you want? I'm not กว่า <laughs> I'm not กว่า Mm, I, I don't กว่า I don't กว่า
เอ
you.
อ
I'm nothing. I'm not nothing say, but only
ไม่ได้พูดอะไรแต่อันนี่มันถามเอาเองโอ้ย
yes, yes.
I have action
คนคนเดียวคนเดียว
I do nothing but he have action ใช่ไหม
Yes, yes. Only, only.
เป็นไปเองโอ้ยพอบ้านมึงเสียทรงแล้วไม่
I don't know why you.
เหลือแล้วนะไม่เหลือแล้วมึงนั่งจับเข่าคุยกับกูไปกี้หมดแล้ว
อะไรผม ดักไว้ก่อน
อ๋อ
ผม I I I know ไง I know ว่าอ่าเลยเลย
อ๋อ you know you know เห
ผม
Ah,
รอ
เลยบอกก่อนเลยผมผม I see your eye ปุ๊บ
อ๋อ
I know ผมไม่กลัว
เออ
ไม่
ไม่กลัว
เออ
กลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัว
You you scare me? ไม่
อืม
no
กลัว
คนละ
ไม่กลัวไม่
No
คนละ
กลัว
ไม่กลัว
ทรงเลยคนละทรงเลย
ไม่กลัว กลัวกลัวอะไรไหนเบส
เออ
ก็จะไปกลัวทำไม